วันนี้ใส่สีอะไรดีนะ สวัสดีค่ะ One Connection วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเบื้องหลังการถ่าย MV ของเพลงวันนี้ใส่สีอะไรของเอิญเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปเลย
วันจันทร์ห้ามใส่สีแดงระวังจะเรื่องร้ายแรง เขาว่ากันมาไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ได้ยินว่าทำแล้วดี ก็ลองทำตามสักทีโดมริวารกาลากินีจำแล้วลองทำดู ก็จะไม่รู้เลยว่าคนนี้แอบมองตั้งนาน
แปลวาดรูปไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลยครับจริงๆนะ ไม่ค่อยถนัดวาดรูปผู้หญิงผมไม่ค่อยวาดนะไม่เคยใช้การวาดรูปมาจีบหญิงอะไรอย่างเงี้ยหรอก
ต้องใส่เสื้อสีอะไรที่อยากให้เธอรักจดลงปฏิทินทำตามอย่างเคร่งครัดที่บางคนที่ว่าดีเธอไม่มีความรักเพียงเธอจะเข้าใจว่าใครแอบชอบเธอ Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. วันเสาร์
เต้นกี่รอบแล้ววันนี้
นับไม่ถ้วน <laughs> นับไม่ได้เลย
เขาว่าความรักจะดีนะ ดูแลเธอมันก็คงน้อยไป ลองดูดูเพื่อจะได้หัวใจ ไม่ต้องกลัวใครจะว่างงง่าย ลองดูสักทีดีกว่านั่งเสียใจก็เธอไม่รู้เลยว่าคนนี้แอบมองตั้งนาน เมื่อไรไม่รู้ที่เธอนั้นจะเข้าใจ เพื่อนเธอคนนี้เขาไม่ได้คิดแค่เพียงเพื่อนไง สงสัยต้องลองสายมู
แกล้งพี่เขาไปยังวันนี้เข้าซีนด้วยกันบ่อย
อะ ไปถามพี่เขาสิ
ๆเดี๋ยวไปถาม
หนูไม่เคยแกล้งเขาหนูบอกแล้วว่าหนูเป็นเด็กดี
ใช่ไหม
ลองไปถามดูลองไปถามดู
เข้าซีนด้วยโดนเอิญแกล้งไหม
แกล้งอะไรอ่ะ
มี
ผมเป็นพี่นะมันจะโดนแกล้งได้ยังไงล่ะ
เอ้ยจริงไหม
ไม่มีทางครับผม
เขาแสบไหม
แสบไหมอ่ะ
Yeah, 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 yeah.
เนี่ยของพี่ Dew หมดแล้วเนาะ
สนุกมากเลยอ่ะไม่อยากเลิกเลยสนุกสนุกสนุกดีใจอยากร่วมงานกันอีกกับทุกคนเลยนะครับ มีความสุขตอนนี้มีความสุขไม่เครียดครับสนุกมากฝากติดตามด้วยนะ MV วันนี้ใส่สีอะไร โอเคเจอกันครับสวัสดีครับ
Yeah.